คุณผู้ชมนักข่าวไปปรากฏว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเลยไปมีศพนี้นะฮะโดยตั้งเป้าเอาตำรวจเอกเลิศชัยจำปาทอง
ชมเชิญชมพวกกระผมก็ก้มกราบเชิญ
ท่านเป็นผู้การสืบของภาคแปด ลงเลยฮะลงลายมือในสวนแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
อย่ามาเปิดขอเชิญความสำราญเชิญน้องที่รายการนี้สนุกสนาน
คุณผู้ชมรู้ว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลายคดีมันจะไปไว
รวมสัมพันธ์สำราญเรื่องรา
เพราะตอนแรกตั้งแต่ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะเมย์วันที่สิบแปด
มาร่วมสุขแสนสนุกในค่ำคืนนี้ครึกครื้นหรือดีฟังเสียงเพลงมายามค่ำ
เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือเมื่อวาน
เสียงแปลกๆของใครฟังฟังไปให้คงคำอย่าละเลลิเกรำมันจะทำได้นาน
ไปเจอปลอกกระสุน คดีนี้มันก็เลยชัดเจนว่าเขาหายไปเนี่ยตั้งแต่แป๊บนึงนะดูสิ
สำคัญท่านผู้ชมนั้นมีอารมณ์เป็นที่ตั้งชอบใจอย่างไรบ้างใครจะรู้อยู่ที่ใจ
บสามคุณผู้ชมฮะ แล้วอยู่ๆเนี่ยก็ไปเจอเป็นศพ
เหมือนมีเสื้อมีตัวทั้งครอบครัวแบ่งกันใช้เข้าไปบ้างหลวงไปไม่หมดได้เลยจากคน
ให้ให้ชมเชิญชมพวกกระผมก็ก้มกราบเชิญอย่ามาเมินขอเชิญอย่ามาสำราญ
ลองจะรู้
เชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานรวมสัมพันธ์สำราญเรื่องรา
คืนนี้ใส่เสื้อสีดูสับสนแปลแต่ละคนเพราะใจตนแตกต่างกัน
คนเดียวเขียวขาวแดงท่านชอบแต่งตามใจท่านลิเกก็เช่นกันตามไม่ทันหลายอารมณ์
ลองยังรู้น้องแบงค์น้องคน
ความดีนี้ขอมอบหากท่านชอบพวกกระผมผิดพลาดของผมรับเอาไว้ใส่ตนเอง
สีเท้ายังรู้จักผ่านไม่สามารถให้มองแม่งแม่ลิงของตนเองอย่างต้องคงกระทบมา
เชิญเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญอย่ามาเมินขอเชิญอย่ามาสำราญเชิญน้องที่รายการนี้สนุกสนานรวมสัมพันธ์สำราญเรื่องราว จะดูลิเกล้อมวงเข้ามา
แรงศรัทธาแรงปราณีจากคณะท่านเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วยพระเดชพระคุณพ่อท่านเจ้าวาดนะฮะและพร้อมด้วยคณะแม่ครัวครับที่ต่อทีมงานการแสดงพรเทพบริการแสดงในค่ำคืนนี้ผลงานหน้าเวทีคืนที่สองแล้วรับรองเต็มร้อยจ้ะ
เฮสลามา
โอ้เสสังเดินเกกังเที่ยวตามหา เจ้าการดาเธอนี่นาไปอยู่ที่ไหน แม่นามนทิ้งคนจนให้ปวดใจสุดอาลัยทิ้งเราไว้ตรอมตรม เจ้าหนีไกลขอสบายไม่หวนหลัง เจ้าชิงชักทิ้งเรื่องรางให้คืนคม อย่าทรมานทิ้งให้ฉันอกตรมปวดร้าวระบมหืดคมหัวใจ ที่รักจ้า
หวานจริงๆนะเพชรน้ำหนึ่ง
โปรดหันมาฟัง เดี๋ยวนี้เสสังต้องลา และเดียว